สวัสดีค่ะ ราศีมีนและลัคนามีน สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีมีนนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือเก้าเหรียญค่ะ คุณมีความหนักแน่นมั่นคง มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ว่า ขาดอยู่แค่สิ่งเดียวเองนะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มเพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบอะค่ะ แม่หมอมองว่าคุณเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น แต่ก็มีความหวังลึกๆอะค่ะ การที่ มีคนรัก ที่อยู่เคียงข้างกันนะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เป็นชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็คนมีคู่ก็เหมือนไม่มีค่ะ รู้สึกเหงา แต่ก็อดทนอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ คุณกับคนรักก็สามารถที่จะมีทางออกแล้วก็เคลียร์ความสัมพันธ์ต่างๆได้ สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ และบางครั้งนะคะ คุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย จำเป็นจะต้องแยกกันอยู่สักพักอะค่ะ จากความสุขที่กลายเป็นความยุ่งเหยิงนะคะ แล้วก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ความคิด เขาคือคนที่ใช่ค่ะ คือคนที่คุณ ประทับใจในตัวเขา เขาเป็นคนที่ คือใช่อะค่ะ เก่งอะค่ะ มีทุกอย่างเพียบพร้อมหมดเลยนะคะ The Magician บางท่านนะคะ ก็อาจจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่เขามีเวลาให้กับสังคม แต่อาจจะไม่มีเวลาให้กับคนที่บ้าน ให้กับความรัก ให้กับความสัมพันธ์ บางท่านก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นรักทางไกลนะคะ หรือบางท่านอาจจะ แยกกันอยู่สักพักอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะไม่สบายใจ แล้วก็เลือกที่จะขอปลีกวิเวกนะคะ การเดินออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยความเหน็บหนาวเงียบๆอะค่ะ แล้วก็รอคอยให้คนรักอะค่ะเข้าใจนะคะ ช่วงนี้เป็นคนที่คุยน้อยพูดน้อยค่ะ แล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ ภายนอกผู้คนอาจจะมองว่าคุณนะคะเข้มแข็งแต่ในใจจริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะ และก็อาจจะมีการแบบแอบร้องไห้ในห้องคนเดียวเงียบๆได้ด้วยค่ะ ตัวตนของคนรักนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ใจคุณเลย หรือว่าเขาก็แค่เป็นคนไม่ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาอกเอาใจใครค่ะ หรือว่าอาจจะไม่ชอบความอ่อนแอก็ได้นะคะ King of Swords ค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนรัก ราชาดาบนั่นเองนะคะ บางท่านก็คนรักก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เป็นเจ้านาย เป็นทหาร เป็นตำรวจได้ด้วยนะคะ ผู้ที่รักษากฎระเบียบอะค่ะ ซึ่งกฎระเบียบของเขาอาจจะถูกใจเขา แต่ไม่ถูกใจคุณก็ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะ ส่วนมากจะพูดน้อย แต่ว่าค่อนข้างที่จะลงมือทำมากกว่าค่ะ ที่ผ่านมาบางครั้งอะค่ะ ด้วยสังคมของเขาภาระหน้าที่การงาน อาจจะทำให้คุณนะคะ เกิดคำถามแล้วก็มีความหึงหวงบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอดีตเรื่องของเพื่อนเขา เรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วค่ะ นี่คือตราชั่งนะคะ ก็คือทุกคนพิเศษแล้วก็เท่าเทียมกันนั่นเองอะค่ะ ก็คือเขาทำอย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นอดีตคนเก่าของเขา หรือว่าภาระหน้าที่ของเขา หรือแม้กระทั่งตัวคุณนะคะคุณอาจจะไม่ได้ต้องการความเท่าเทียม หรือทรัพย์สินเงินทองค่ะ คุณต้องการแค่ความรัก คนรักคู่รักคู่ชีวิตค่ะ ที่เห็นคุณเป็นคนพิเศษ Queen of Cup นะคะ พร้อมกับราชาดาบ แม่หมอก็มองว่า คุณทำอะไรมากไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเก็บความน้อยใจ แล้วก็ค่อยๆเดินออกมาจากความสัมพันธ์เงียบๆนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งเขาก็หงุดหงิดรำคาญคุณเหมือนกันนะ ที่คุณแบบ เอ่อ เหมือนมีบางอย่างอะค่ะ ที่อาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาหรือเขาจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางครั้งคนรักอาจจะไปนอนในที่ทำงานแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคน เอ่อ คุณจะเป็นคนที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคนที่กำลังวิ่งตามความสัมพันธ์นี้อยู่ ทั้งคุณและคนรักอะค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากกันได้ ห้าเหรียญนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดอะค่ะ พลังงานหลักใบนี้หมายถึงคำว่ายากจนเลยนะคะ นั่นแสดงว่ามันเป็นความรู้สึกเหงาที่เหงายิ่งกว่าเหงาอีกอะค่ะ เหน็บหนาวแล้วก็มืดมิดด้วยนะคะ คุณจะมองเห็น คุณไม่มองเห็นใครเลยอะค่ะ แต่ว่าเขาคือคนเดียวที่เป็นแสงสว่างเล็กๆที่คุณมีอยู่นั่นเองอะนะคะ ซึ่งคุณและเขาอะค่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันมาไม่ต่างกันเลยนะคะ คุณก็คือคนที่ดีที่สุดแล้วก็พิเศษที่สุดอะค่ะ เคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันมานั่นเองถึงแม้ว่าในใจจะรู้สึกเหน็บหนาวรู้สึกน้อยใจในตัวเขาอะค่ะ เดือนสิงหาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครที่เข้าใจผิดกันเนี่ย ปักนี้จะรู้ความจริงนะคะ แล้วก็จะรักกันมากขึ้น จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครที่มีความลับปิดบังอยู่ ความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ ราชาถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วย ก่อนหน้านี้ค่ะ เขาเป็นราชาดาบนะคะ เหมือนที่แม่หมอบอกก็คือไม่ได้อ่อนไหวอะไร แล้วค่อนข้างที่จะเป๊ะๆเจ้าระเบียบอะค่ะ ไม่ชอบยอมใครด้วยในปักนี้คุณจะเห็นว่าเขายอมคุณ เขาเคารพ แล้วเขาให้เกียรติคุณค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่เขาอะค่ะ จะอยู่เคียงข้างและไม่ปล่อยมือจากคุณ มันยากมากเลยนะคะ ที่ใครคนนึงอะค่ะ ยอมที่จะคุกเข่าหรือก้มหัวให้กับอีกคนนึง หรือการพยายามปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้อีกคนนึงอะค่ะ สบายใจที่สุดอะค่ะ ก็ปักนี้อะค่ะ เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ ปัญหาที่รู้สึกว่ามันแก้ไขไม่ได้นะคะ มันก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่อัพดาวน์ แต่ในปักนี้ค่ะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้สบายใจมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้พบกับคำตอบหรือทางออกที่มันแท้จริงอะนะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่า สัญญาณที่ดีเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามาแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ข้อความจากคนรักค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มาก มีตัวเลือกมากค่ะ แต่เขาไม่ได้เลือกใครนะคะ เขาเลือกคุณค่ะ คุณคือหนึ่งในนั้น คุณคือคนพิเศษค่ะ เขาบอกว่าส่วนมากเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบยอมใครง่ายๆ หรือว่าไม่มีเวลาให้กับใครค่ะ แต่คุณคือคนที่เขาอยากจะเอาชนะ คุณคือคนที่เขาเลือกแล้วอะค่ะ และเขาก็อยากให้คุณนะคะ ลองคิดทบทวนให้ดีในการตัดสินใจ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าจะยึดติดอยู่กับอดีตอะค่ะ ขอบทสรุปในความสัมพันธ์นี้ค่ะ พระสังฆราชเข้ามาในคู่รักคู่ชีวิต ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือการให้อภัยนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ พลังงานบุญนะคะ การคุยการเคลียร์ด้วย เหตุผลนะคะ การมีสติ และการไม่หนีปัญหาค่ะ ความสัมพันธ์นี้ บางครั้งอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจกังวลใจและก็รู้สึกน้อยใจ ในการที่คนรักอาจจะเข้มแข็งแล้วก็ไม่ยอมอ่อนโยนกับคุณนะคะ แต่ในปากนี้คุณจะเห็นถึงความพิเศษของเขานะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เขารู้วิธีที่จะเอาอกเอาใจคุณ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ ทำให้คุณเชื่อใจแล้วก็ให้อภัยเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่บางอย่างคุณอาจจะห้ามเขาไม่ได้นะคะ ทั้งในเรื่องของ อดีตของเขาที่เขาอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือจัดการ หรือว่าสังคมเพื่อนผู้ร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอดีตของเขา เขาก็บอกว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานเนี่ยที่ใกล้ชิดสนิทสนม แล้วก็ทำให้คุณนะคะ รู้สึกเกิดความไม่สบายใจและไม่ไว้ใจในคนรัก เขาบอกว่าให้ไว้ใจในตัวเขาเถอะ เพราะว่าเนี่ย เขาทำในสิ่งที่มันดีแล้วค่ะ ที่มันถูกต้องแล้วนะ เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่ผู้ร่วมงาน เป็นพี่เป็นน้อง ไม่มีอะไรที่ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณคือคนพิเศษที่ เขาเลือกมาแล้วอะค่ะ ทั้งๆที่เขามีตัวเลือกเยอะมากเลย ค่อนข้างที่จะแบบ หลงตัวเองนิดนึงอะนะคะ แม่หมอเห็นพลังงานของเก้าถ้วย แล้วก็อยู่ข้างหลังนะ แล้วก็มีคนที่นั่งกอดอก นั่นแสดงว่าเขารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ บางครั้งอะค่ะ ชาวราศีมีนอาจจะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านนะคะ เหมือนอยากจะเอาชนะคนรัก อยากประชดประชัน อยากลองนอกกายนอกใจคนรักดูบ้าง หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ไพ่บอกว่าให้ บางครั้งอะค่ะ สัญญาณอันตรายนะคะ การใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ดีค่ะ กับคนที่ไม่ใช่คู่ของเรา ช่วงนี้มีเสน่ห์แล้วก็เป็นพลังงานดึงดูดด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะมาโฟกัสที่ ความต้องการของคุณก่อนค่ะ เรื่องของหัวใจ เรื่องของความสัมพันธ์ จิตวิญญาณที่แท้จริงนะคะ ความต้องการที่แท้จริงของคุณ ที่สำคัญค่ะ อย่ายึดติดอยู่กับอดีตนะคะ แล้วก็อย่ากังวลกับอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้า กับคนที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ลองให้อภัยให้โอกาส แล้วก็ลองเริ่มต้นใหม่ดูนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เป็นการ ใช้ความคิดค่ะ เพื่อหาทางออก แล้วก็เป็นการกักบริเวณตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ คุณหลงทางนั่นเองอะค่ะ อย่าให้ความใกล้ชิดสนิทสนมของผู้อื่นมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสดชาวราศีมีน มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณ ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ พลังงานหลักของคนโสดนะคะ โสดแล้วรวยค่ะ โสดแล้วก็มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลย เก้าเหรียญ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความเพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ภายนอกทุกคนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เข้าถึงยาก แต่ลึกๆแล้วคุณกำลังรอคอยคนที่ใช่ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่เข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์แบบอยู่อะค่ะ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาความรักค่อนข้างที่จะรู้สึกเหน็บหนาวจังเลยค่ะ อาจจะแตกต่างกันด้วยฐานะนะคะ หรือหน้าตาในสังคม มีความสุขค่ะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการ สัญญาค่ะ ที่จะมีเรื่องการแต่งงาน คือบางท่านเกือบได้แต่งงานแล้วนะคะ เกือบที่จะแบบ มีบ้านด้วยกันนะคะ หรือว่าสร้างกิจการอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แล้วก็เหน็บหนาวในเวลาเดียวกันนะคะ หลายๆอย่างอาจจะเข้ากันไม่ได้นะคะ คนนึงอาจจะคิดถึงเรื่องเงินเรื่องความมั่นคง แต่คนนึงอาจจะคิดถึงแต่เรื่องของความรู้สึก คือคนที่มีพร้อมหมดแล้วอ่ะ อาจจะไม่ได้ต้องการความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง แต่เขาต้องการความรักเงี้ยค่ะ แต่คนนึงอาจจะรู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เขาต้องการความมั่นคงและการเงินก่อนเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าพลังงานเนี้ยมันเข้ากันไม่ได้ค่ะ รู้สึกเครียดนะคะ และแม่หมอเชื่อว่า ความรักครั้งก่อนเนี่ยค่ะ ยังทำให้คุณนะคะ ยึดติดอยู่กับความสุข และความสุขนั้นก็กำลังทำร้ายตัวคุณเองด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะไปรักคนที่เขาเด็กกว่าได้ด้วย หรือว่ามีความแตกต่างกันค่ะ ในเดือนสิงหาคมค่ะ แนวโน้มของคนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดจะมีคนคุยนะคะ แต่แม่หมอมองว่าเป็นการคุยเหมือนคุยไปเรื่อยๆ คุยเพื่อฆ่าเวลาค่ะ คุยเพื่อแก้เหงาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ในการที่จะเปิดใจแล้วก็ ไม่ได้คาดหวังว่าอนาคตของความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะค่ะ เป็นการเรียนรู้ทำความรู้จักคนใหม่ๆ ก็เป็นการจบ เรื่องราวเก่าๆเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ให้อดีตเป็นบทเรียนนะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกกลัว คือความรักเข้ามาแล้วมักจะเป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ สำหรับบางท่านน่ะนะคะ อาจจะ คือยังไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ก็ถือว่ายังดีอะค่ะ ที่คุณเหมือนยัง เอ่อ หาคนคุยนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของอนาคตอะค่ะ บทสรุปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คนโสดยังคงเหงาอยู่นะคะ คนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่อะค่ะ ก็มีคนคุยคุยแบบเรื่อยๆนะคะ คือต้องบอกเลยว่าคน อ่า ชาวราศีมีนคนโสดอะค่ะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงยากด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะค่อนข้างที่จะยึดติด กว่าจะ move on ได้คุณต้องใช้เวลา หรือบางท่านนะคะ เรื่องราวผ่านมานานแล้วคุณก็ยังเก็บมาคิดอยู่นะคะ ยังยึดติดอยู่กับตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาอยู่ข้างหลังของคุณเลย คุณยังมองไม่เห็นเลย มันคือโอกาสนะคะ ที่เรากังวลไปเองคิดมากไปเองคิดไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดไปก่อนเลยค่ะ ใช่ คุณอาจจะอยากที่จะ จริงจังกับชีวิตแล้วนะคะ แต่ว่า คนเราเจอปุบปับแล้วจะจริงจังเลยมันไม่ใช่ ไพ่บอกว่าอย่าคิดไปก่อนล่วงหน้าเลย อย่ากังวลไปก่อนเลย สูญเสียพลังงานเปล่านะคะ Wheel of Fortune ก็คือหมายถึงการไปแบบ เป็นสเต็ปช้าๆค่ะ เป็นการเรียนรู้นะคะ ลองที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ แล้วก็ไว้ใจใครสักคนหนึ่งค่ะ เลือกมาสักคนหนึ่งนะคะ คนโสด คำแนะนำจากไพ่ค่ะ ไพ่บอกว่าจงเรียนรู้ที่จะทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสเต็ปแบบช้าๆ จากเพื่อนมาเป็นคนรู้ใจค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นการแต่งงาน ก็แม่หมอมองว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นการเริ่มต้นที่ปลอดภัยแล้วก็จบลงด้วยความมั่นคงนะคะ ถ้าคุณนะคะไม่รีบร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กลัวจนจนไม่กล้าที่จะ เปิดใจเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ ลองทำความรู้จักแล้วก็เปิดใจ ที่จะ ไว้ใจใครอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนโสดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนคนโสดด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ